ลามปามหาความฝัน ลามปามหาพญานาคดูใครสิครับ นะอีเหี้ยนี่แม่งสุดยอดนะครับผู้หญิงคนนี้มันสุดยอดจริงๆ นะครับลามปามสิครับลามปามหาความฝันของแม่นางเอก และลามปามไปหาพญานาคมาให้สิครับย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อนนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงเรื่องสมมติ ตัวละครตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังครับนิทานครับนิทาน ฝันนะ เมื่อก่อนนี้เธอฝันว่ามีผีนักศึกษาสาวฆ่าตัวตุย นะครับมาอีดำ อีดำมันจะเล่าความฝันให้มันฟัง <coughs> ให้พวกเราฟัง เดี๋ยวผมจะนั่นให้ เอฟ ซี ครับมาเดี๋ยวผมจะขยี้ให้ ฝันว่าหิ่งห้อยน้อยกระพริบพริบฝันว่าหิ่งห้อยน้อยกระพริบกระพริบมานะ ฝันว่าผีเสื้อน้อยมาอยู่ในห้องนอน แล้วก็ฝันที่ร้ายคือตอนนี้แซะแซะแซะแม่นางเอก ฝันว่างูรัดนะคะงูเผือกมารัดนะคะนะ นั่นแหละ ตอนแรกมันก็เป็นงูเผือก มันยังไม่ทาสีใช่ไหมคะ ยังไม่แต่งองค์ทรงเครื่องเลยถูกตัดท่อน อีสัตว์นี้อีส้นตีนหน้าหมาอีชาติหมาอีกระแหล่งอีกระแดะ คือตอนนี้มันออกมาเล่นมาเล่นพญานาคว่าความฝันน่ะมันเป็นลางที่ไม่ดี นะที่แม่นางเอกฝันว่างูเผือกนะ แล้วก็ออกมาพูดว่านะครับ ลางไม่ค่อยดีถูกตัดท่อนถูกย้ายไปก่อนก็คือเหมือนว่าองค์ปู่ปาริจิตเหล่า เอฟ ซี ครับยอมไม่ได้ผม อีดำแซ่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะทำนายฝัน อีส้นตีนอีนี่ก็แหล่งครับออกมาเล่นองค์ปู่ปาริจิตเรา ออกมาเล่นพญานาคพี่น้อง เอฟ ซี พอตอทุกคนอย่าไปยอมนะครับอีนี่หลุดแล้วครับ หลุดแล้วครับเล่นของของสูงแล้วนะครับ นะครับออกมาว่าพญานาคของเราถูกตัดเป็นตอนถูกย้ายไปเพราะความฝันของเธอลางไม่ดี ออกมาเล่นแม่นางเอกเห็นไหมครับออกมาเล่นพญานาค ออกมาเล่นปู่ปาริจิตรับไม่ได้ครับอีเป็นอีตัวจังไรตัวนี้สิครับนะ มาฟังมันทำนายกัน ออกมานั่งทำนายฝันว่า แม่พระเอกเนี่ย จะถูกงูตัวเนี้ยก็คือถูกปู่ปาริจิตเนี่ยนะ รัดคอตุย ดูมันดิครับออกมาแช่งแล้วนะครับ นะออกมาแช่งแล้วนะครับ นายตีท่าน หาว่าแม่นางเอกมีกรรมตอนนี้หันหน้าไปเล่นแม่นางเอกอย่างหนักนะสิครับมาไม่ฟังแล้วครับ นะอีดอกทองตอนนี้เจอผมนะครับนี่สิครับตอนนี้นะครับหันมาเล่นองค์ปู่ปาริจิตหันมาเล่นแม่นางเอกอย่างหนักออกมาทำนายความฝันว่าไอ้สิ่งที่แม่นางเอกฝันนะนะครับเดี๋ยวมันทำนายให้มันทำนายว่า อ่าแม่นางเอกเนี่ยจะถูกองค์ปู่ปาริจิตเนี่ยนะครับรัดคอรัดคอตุย นะครับ ดูดิ เอฟ ซี ครับดูดีครับ เอฟ ซี ฟาร์มระยำตำบอลของคนน่ะ ผมถามหน่อย คนดีๆทำแบบนี้นะครับ ผมถามเลยคนดีๆเป็นอย่างนี้ครับ นะครับไม่ใช่คนดีนะสิครับนะ คนแบบนี้ไม่ใช่คนดี นะครับ นายสิครับนี่ครับค่อนข้างที่จะหนักนายสิครับ ค่อนข้างที่จะหนัก ดูทรงแล้วเป็นอาม่าครับมาเล่นองค์ปุงมาเล่นองค์ปู่ ดูทรงแล้วเป็นอาม่าครับ นะ คือ ไปแล้วครับสตรงสติไปแล้วครับ นะ เสียทรงไปแล้วครับ เอฟ ซี ครับ ไปไม่เป็นท่าแล้วครับพี่น้องครับ นะ อะไรเนี่ยมึงเป็นอะไรขนาดนี้วะกูถามหน่อย หืม นะครับนะ นะ หนักครับ ดูทรงแล้วเป็นอามากเลยนะ อืม ดูทรงแล้วเป็นอามากเลยนะ ดูจากลักษณะแล้วนะ แดกยาบ้างนะ กรุณาแดกยาบ้างนะ ผู้ใหญ่บงผู้ใหญ่บ้านดูแลลูกบ้านท่านด้วยตอนนี้อาการเสียทรงไปแล้วนะครับ นะครับ นะ อาการเสียทรงแล้วนะครับพี่ครับดูทรงนะครับเสียทรงไปแล้วนะเป็นอามากเลยนะครับนะ อืม นะครับเป็นอามากแล้วออกมาเล่นองค์ปู่กูถามว่า อีเพน ออกมาว่าองค์ปู่พญานาคจะเสือกไปว่าพญานาค มึงจะทำนายว่าแม่นางเอกถูกถูกพญาพญานาครัดรัดคอตุย มึงทำนายตัวเองก่อนไหม ฮะ ว่าวิญญาณลูกทั้งสองคนจะมาเอาชีวิตมึงไปเมื่อไหร่ ฮะ มึงทำนายตัวมึงเองก่อนไหม ตอบ ว่าวิญญาณลูกมึง ทั้งสองคนที่มึงรู้เห็นเป็นใจ เขาจะมาเอาชีวิตมึงไปเมื่อไหร่ มึงตอบตรงนี้ก่อนไหม ฮะกูถาม ฝากให้คิดพิจารณาด้วย นะ ก่อนที่จะทำอะไรฝากให้คิดพิจารณา นะครับ มึงต้องไปแช่งหรอกว่าพญานงพญานาคจะรัดคอเขาองค์ปู่ปู่จะรัดคอเขาเขาทำฟาร์มดี ทุกวันนี้มึงทำฟาร์มดีอะไรบ้าง มึงทำฟาร์มดีอะไร อีเวน นะครับออกมาเล่นพญานาคพญานาคถูกตัดเป็นตอนๆแล้วมันหนักหัวมึงเหรอ หืม เพราะปากมึงเป็นอย่างนี้ไงลูกมึงถึงตุยไง ทุกคนเข้าใจยัง นะครับเพราะปากมันเป็นอย่างนี้ไงลูกมันถึงตุย ฮะ จริงไหมสิครับก็เพราะปากเป็นอย่างนี้ นะ ปากมันวอนหาเรื่องลูกมันถึงตุยไง นะครับ ไม่แปลกใจเลยผมไม่แปลกใจเลยครับทุกท่าน นะ ผมไม่แปลกใจเลย นะ ว่าสิ่งที่มันโดนทุกวันนี้เพราะปากมันนั่นแหละพี่ครับ นะครับ หนักครับดูทรงแล้วหนัก นะครับดูทรงแล้วหนักครับทุกท่าน เป็นอาม่าครับ นะ เป็นอาม่าครับดูทรงแล้วน่าจะหนัก นะ ใครก็ได้ครับพาไปหาหมอหน่อย นะครับใครก็ได้ครับพาไปหาหมอหน่อย นะ เออใครก็ได้ครับพาไปหาหมอหน่อย นะครับอืม นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เออเยอะแยะไปหมดเลย เป็นอาม่าครับ นะเป็นอาม่าเลยนะครับย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดนะครับเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง นะครับนะถ้าเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ผู้หญิงคนนี้นะครับบาปหนักครับผู้หญิงบาปหนาครับเป็นคนบาปหนามากๆครับ นะครับบาปหนาจริงๆผมบอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนบาปหนา นะครับ โอเคสิครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับทีนะนิทานครับนิทาน